อรุณสวัสดิ์ของเช้าวันจันทร์ ที่ 11 เมษายน 2554 ตอนนี้ ก็ จะ 6 โมงเช้าแล้ว กิจวัตรประจำวันตื่นขึ้นมาก็ ทำเหมือนกับทุกคนนะคะล้างหน้า เตรียมตัว ไปทำงาน ก็ ชงกาแฟวันนี้ก็ไม่ต้องเตรียมอาหารเช้าให้ คุณผู้ชายเพราะว่า เขาไม่ต้องไป เรียนไม่ต้องออกไปทั้งวันแล้วก็เดี๋ยว จะไปทำงานแล้วก็ จะถ่ายให้ดูว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยก็ ใช้ อันนี้ค่ะ ฟีนิกซ์ ไหม อันนี้เป็นตัวที่ซื้อมาจากที่เมืองไทย พี่สาวเป็น ไอดอล ที่ อยากจะสวยเหมือนเขา เขาก็ รู้เรื่องความสวยความงามเพราะว่าเขาดูแลตัวเองมาตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นแล้วเขาก็สวยมากด้วยทุกวันนี้เขาก็ เหมือนกับสาว 2,000 ปีเนาะเพราะว่าทึ่งจังเลยทำไม เขา ดูแลตัวเองได้ยาวนานขนาดนี้ตัวเองเป็นคนขี้เกียจมากไม่ค่อยอยากจะทำอะไร พี่สาวก็เลยแนะนำ เกี่ยวกับ การดูแล เพราะว่าปกติตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ <coughs> ปลวกมาก <laughs> ไม่ได้มีความสวยไม่แน่แล้วไม่สวยก็ไม่เป็นไรให้มันดูดีขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะ ก็ทำตรงนี้ เดี๋ยวจากนั้นก็จะเป็น ตัวโทนเนอร์ก็จะใช้โทนเนอร์ ซับอีกทีนึง ป่ะขนาดว่าล้างหน้าแล้วนะ ยัง สกปรกอยู่เลยอ่ะต้อง ใช้ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้โทนเนอร์กี่ครั้งแต่ว่าของอ้องเองอ่ะจะใช้2 ครั้ง ใช้จนกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสะอาดขึ้น ตัวนี้ก็ จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้เป็นประจำเป็นตัวที่ตอนนี้ใช้เป็นประจำก็มีของคลินิกก็ยังมีอยู่แต่ว่าตัวเนี้ยจะ เป็นตัวที่ ให้ความชุ่มชื้นกับหน้า ดีมากเลยแล้วก็ ไม่เหนอะหนะ แล้วก็อยู่ทั้งวันไม่ต้องมาโบ๊ะ เพิ่มเพราะเป็นคนที่ขี้เกียจทำอะไรกับหน้า ทำ เนี่ยได้เต็มที่แล้วก็คือทำวันละครั้ง เต็ม steam อย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นคนที่พิถีพิถันอะไรกับมันมาก ถูขัดขัดเข้าไป แต่เวลาบอกกับคนอื่นก็จะบอก ตามวิธีการที่ถูกต้องนั่นแหละแต่กับตัวเองนี่จะไม่ทำอะไร มัน พิถีพิถันมากแล้วก็ คอเนี่ย พอเริ่มแก่มันก็ เรียกอะไรเหนียงยางใช่ไหม ก็ต้องลงที่คอด้วย ที่ข้างในหน้าอกอะไรลงให้หมด ต่อจากนั้นก็จะเป็นตัว อายครีมที่ใช้ประจำจะหมดแล้ว ก็จะเป็นคนไม่ค่อยพิถีพิถันอะไรเท่าไหร่แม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 ่แล้วก็ ถูถูทาขัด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 เข้าไป แล้วก็นี่ก็ลง ครีมกันแดด เพราะว่าช่วงนี้เริ่ม มีแดดละ กันเหี่ยวไว้ก่อน ไม่ให้กันเหี่ยวมันกันไม่ได้หรอกความเหี่ยวเนี่ยเพราะคนเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อายุมากขึ้นก็เหี่ยวคล้อยย้อยตามธรรมชาติแต่ว่าเราก็ ดูแลรักษาเท่าที่จะ ทำได้เหมือนร่างกายแล้วก็เหมือนบ้านหลังนึงนะ ดูแลให้ดีมันจะเหี่ยวก็เหี่ยวอย่าได้แคร์ ในเมื่อดูแลมันแล้วมันก็ต้องดีขึ้นนั่นแหละ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ ปัดคิ้ว มัน เข้า ที่เข้าทาง เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเนี่ยนะถึงว่าดูตามใน YouTube แล้วแต่ว่าจะให้ไปพิถีพิถันอย่างกับคนที่เขาเป็นมืออาชีพก็ ทำ ไม่เป็น เอาแบบง่ายๆ นี่ก็ลง ใน YouTube เขาสอนไว้ว่า คนที่ไม่มีดั้งก็ให้ลงโปรไฟล์ให้มันหน่อยว่าจะได้ ไล่ขึ้นมามันจะได้พอ เห็นดั้งกับเขามั่ง ไม่ต้องไปศัลยกรรมให้เจ็บตัว นี่ก็ ใช้ สีชมพูไหลขึ้นมา พอให้มันมีสีหน่อย เขาบอกว่าให้ ละไฮไลท์สีขาวที่ตรงหัวตา มันจะได้ดูแบบ ตามีติ่งหยาดเยิ้ม ก็ ไลท์ที่ตรง สันดั้งให้มัน แลดูว่า มีโปรไฟล์หน่อย นี่ก็ อันนี้ก็จะลงไอตัวนี้เป็นอายแชโดว์ของ The Louvre เพิ่งซื้อมาใหม่ ที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ของ The Louvre เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ไม่มี สารอะไรทั้งสิ้นเป็น เรียกว่าเป็นอะไรอะ Nature Product อะไรเงี้ย ใช้แล้วไม่แพ้เพราะว่าเป็นคนที่ ผิวดัดจริตมากเลย ผิวตอแหลอะไรก็แพ้ไปหมด ทำกระปือเลยไหม แล้วก็ เก็บ นิดหน่อย นี่ก็จะเป็น เนี่ยจะเป็นพวก ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ใช้วางระเกะระกะมากเลย อันนี้ก็จะมี ครีมก็จะมีตัวที่ว่ามอยเจอไรเซอร์ที่ใช้เป็นประจำ day cream ทักกับ night cream ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เป็นคนขี้เกียจมาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อายแชโดว์ base ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน มันก็เป็น อันนี้ก็จะใช้ตัว lip liner ของ Nivea แต่คนอื่นเขาใช้เป็น lip liner นี่จะใช้ทาทั้งปากเลยให้มันมีสี เพราะเป็นคนสูบบุหรี่ไง ปากมันเลยดำ แล้วมีคนถามมาว่า พี่อ้องฟันหายไปไหน ฟันพี่อ้องหลอ ใส่ฟันปลอมอยู่ แล้วคราวนี้ไอ้ฟันปลอมเนี่ย มันเป็น10 กว่าปีแล้ว มัน นานแล้วไง มันก็สั้นเข้าไปหดเข้าไปเวลาที่ยิ้มหรือพูดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ มองเห็นว่าเหมือนกับไม่มีฟัน แล้วก็ไอ้ที่ตรงที่ซี่มันที่ห่างๆอ่ะ ก็เป็นเพราะหมอฟันนั่นแหละ เขากรอเขาทำซะจนฟันมันหายไปเลย เนี่ย สิ่งที่จะต้องไปทำที่เมืองไทยก็คือไปทำฟัน ไม่สวยช่างมันไม่มีใคร perfect หรอกใช่ไหม แต่ว่าที่ทำให้เห็นที่ทำให้ดูเนี่ย ก็ เพราะว่าคิดว่าหนึ่งเป็นเหมือนกับเป็นไดอารี่ให้กับตัวเองด้วย เวลา ไม่อยู่แล้ว ตายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็อย่างน้อยลูกหลานมันก็ยังมี ตัวเนี้ยเป็นตัวแทนที่โบได้เห็นคิดถึงแม่ขึ้นมาคิดถึงน้องขึ้นมาคิดถึงลูกขึ้นมาก็ยังเห็นตัวนี้อยู่ ที่ทำให้ดู เป็นไงบ้างเนี่ยก็แค่นี้แหละเพราะว่าจะเป็นคนที่ไม่ทาแป้งทาแป้งไม่ได้เลยแค่ ลงครีมลงสีแค่นี้ก็โอเคแล้วเป็นคนที่ ถ้าทาแป้งไปเนี่ยสิวจะขึ้นหน้าจะเป็นผื่นเป็นคนที่แพ้ง่าย นี่ที่ เราไม่ทาแป้งก็ผิวมันก็จะเสมอกันด้วยไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายอีกอย่างเป็นคนที่แก่แล้วมันจะเห็นรอยย่นรอยขีดรอยอะไร ว่าถ้าเราทาแป้งเนี่ย รูขุมขนเรามันเป็นคนรูขุมขนกว้างไงทาแป้งแล้วมันก็จะไม่เนียนไม่ ดูเป็นธรรมชาติอ่ะก็ธรรมชาตินี้ดีแล้วก็เพิ่มสีที่ตาที่ปากแค่นั้นแหละ โอเคหรือยังจ๊ะ นี่ก็จะเป็นลิปที่เพิ่งได้มาใหม่ของ Actor เดี๋ยว สีก็จะออก โทน ชมพู earth earth nude nude หน่อย จะเป็นคนทาได้สีอย่างเงี้ย สวยไหม โอเคแล้วไหม แค่นี้ก็เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่ ไป เปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวที่จะไปทำงานเตรียมตัวทำงาน ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เข้าไป Facebook ไปตอบไปอะไรหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ตอบเพราะว่า อาบน้ำเสร็จก็ เหนื่อย หลับคาที่เลยคอมก็ยังเปิดเอาไว้แต่ว่าจะเป็นปกติประจำวันว่าเปิดคอมเอาไว้ ทั้งคืนแล้วก็โรแลนด์เขาก็จะเข้ามาปิดให้ ขอหอมหน่อย ก็เนี่ยเป็นกิจวัตรตอนเช้าแค่นี้ นะ